ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้พบกับผมอีกนะครับใน รายการสาระเล็กๆน้อยๆครับ PaiThai Channel นะครับพบกัน ในวันนี้ นะครับ สำหรับวันนี้ ก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นสาระแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชม คงจะพอสมควรนะครับ ท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนทั่วๆไปเนี่ย นะครับเวลานำไปถ่ายภาพหรือว่านำไป เก็บภาพกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยพบว่า เจ้าสมาร์ทโฟนเนี่ย ข้อมูลเต็มใช่ไหมบางตัวก็มี เมมอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดหรือสองร้อยห้าสิบหก นะครับกิก นะครับ ถ่ายภาพหรือว่า ทำคลิปต่างๆไปก็แป๊บเดียวเต็มหมดแล้วนะครับผมก็เช่นกันเกิดปัญหานะครับก็มาคิดดูว่าเอ๊ะทำไงดีเวลาเราถ่ายคลิปออกไปเยอะๆเนี่ย นะครับเวลาถ่ายคลิปไปมากๆเนี่ยทำไงที่จะ เอ่อเก็บ เก็บคลิปเหล่านั้นไว้ได้ นะครับบางครั้งถ่ายไปคลิปสองคลิปเต็มละเมมเต็มละเมมในสมาร์ทโฟนของผมก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับแล้วก็ไอตัวที่ เป็นใส่ เอส ดี เข้า mini เอส ดี เข้าไปก็ สองร้อยห้าสิบหก ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ ผมก็เลย ไปดูใน Lazada นะครับไปดูว่าจะมีอะไรที่สามารถจะเก็บข้อมูลของ เจ้า เอ็ม พี สี่ หรือว่าไฟล์วิดีโอต่างๆซึ่งมี เนื้อหาเยอะเนี่ยได้บ้างนะครับก็เลยไปเจอเจ้า แฟลชไดรฟ์นะครับเจอเจ้าแฟลชไดรฟ์เอามาประยุกต์ทำถ้าหากว่าเราไปซื้อ พวก เอส เอส ดี เอส เอส ดี ที่มีความจุหนึ่งเทราไบต์หรือสองเทราไบต์เนี่ยราคาแพงนะ สามสี่ พันบาทแล้วก็ไม่ทราบว่าก็เอามาใส่กับสมาร์ทโฟนได้หรือเปล่า ครับบางทีมันก็มองไม่เห็น ก็เลยไปเจอเจ้าตัวหนึ่งนะครับที่เป็นแฟลชไดรฟ์นะครับ แฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี สาม นะครับ ท่านดูไว้นะครับ แฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี สาม นะครับ ของเอ่อ นะ เอช พี นะครับ เอช พี ยู เอส บี สาม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านดูให้ดีนะครับ ผมซื้อที่ Lazada ตัวก็ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยกว่าบาท นะ ยู เอส บี สาม นะครับ ตรงนี้เขียน ยู เอส บี สาม นี่นะร้อยกว่าบาท เอามาทำอย่างไรนะครับ ตรงนี้มีความจุเท่าไหร่ท่านทราบไหมครับสองเทราไบต์นะครับสองเทราไบต์ นะครับ ตอนแรกผมมาดูว่าเอ๊ะมันมันมันสองเทราไบต์มันจริงหรือเปล่านะ เพราะว่ามันแพงนะสองเทราไบต์ถ้าเป็นเอ่อ S นะ เอส เอส ดี เนี่ยตั้ง สามสี่ พัน หรือว่าเป็น external hard disk ก็หลายตังค์แล้วก็ไม่สามารถที่จะ เสียบต่อกันเข้ากับ สมาร์ทโฟนได้ นะครับนี่ตัวนี้นะครับ แฟลชไดรฟ์แต่มันเป็น อ่าเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี สามนะแล้วมีช่องช่องเสียบ ยู เอส บี ทีนี้ ถามว่าพอเอาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้มาเลยจะไปเสียบกับ ยู เอส บี ได้ยังไงนะครับผมก็เลยลองไปไปดูนะครับใกล้ๆกันมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็นก็เรียกว่าเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ที่เสียบ ยู เอส บี แล้วก็มา Type C นะครับ Type C นะครับมาเสียบ ผมก็ซื้อสองตัวนี้ใน Lazada ก็ ประมาณเมื่อกี้มาส่งให้ผมนี่สองตัวก็สาม สามร้อยสามสิบบาทรวมค่าส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะมันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ นะนี่เห็นไหม ตัวนิดเดียวนะเห็นไหมนี่ตัวนิดเดียวนะ นะตรงนี้เป็นเป็นเป็น เป็นอะไรอะ Type C นะครับเสียบกับ โทรศัพท์ได้เลยนะครับเสียบกับสมาร์ทโฟนได้เลยและสิ่งนี้ก็จะเป็น แฟลชไดรฟ์เสียบได้นะครับนี่นะเดี๋ยวผมก็จะเอามาเสียบนะแกะแล้วนะแกะละนี่นะแกะละเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นะ แกะแล้ว นี่พอแกะแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมนี่อันนี้เดียวนี่ แถมแถมมีที่คล้องด้วยสวยนะสวยนะในยี่ห้อ เอช พี นี่ก็แต่เดิมนี่ดังนะ Hewlett Packard นะครับนี่ตัวนิดเดียวเนี่ยมีความจุ สองเทราไบต์ นะครับสองเทราไบต์ หนึ่งเทราไบต์เท่ากับ หนึ่งพันยี่สิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ ถ้าสองเทราไบต์ก็เป็น สองพันสี่สิบแปด กิกะไบต์เก็บข้อมูลได้เยอะตอนแรกผมดูว่าเอ๊ะมันจะเก็บได้หรือเปล่านะครับผมก็เอามาเสียบกับเจ้าสมาร์ทโฟน ครับเสียบกับสมาร์ทโฟนโดยใช้อะแดปเตอร์ตัวอื่น นะครับเอาไปเสียบปรากฏว่ามีพื้นที่นะมีพื้นที่เหลือตั้ง หนึ่งจุดเก้า กว่าเทราไบต์นะครับทำให้เลยมั่นใจว่าเออเฮ้ยมันใช้ได้นะผมก็เอามาเสียบกับเจ้าตัวนี้นะเจ้าตัวนี้เห็นไหมนี่ อะแดปเตอร์ Type C นะอ่าผมก็จะเสียบเลยนะ เสียบอย่างนี้นี่เห็นไหม พอเสียบแล้วมันก็พร้อมนะพร้อมที่จะ ใช้งาน ใช้งานกับสมาร์ทโฟนได้ละเห็นไหมนี่ นะอันนี้มีที่ที่ที่ ที่ ใส่เข้าไปใน ช่องกุญแจหรือว่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นะใส่เข็มขัดก็ได้นะนี่ นี่ตรงนี้มีความจุ สองเทราไบต์ สองพันสี่สิบแปด กิกะไบต์ นะเก็บข้อมูลได้เยอะมาก นะครับสามารถที่จะ สำรองไฟล์ต่างๆในมือถือมาไว้ในนี้ ได้ ส่วนการโหลดนั้นก็ ก็ไม่เร็วมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่ช้าสามารถรอได้ นะครับสามารถรอได้แต่สิ่งที่เราได้คือหนึ่งความประหยัด นะครับแล้วก็สองก็พกพาง่ายเวลาท่านไปเที่ยวหรือว่า ไปยังสถานที่ต่างๆถ่าย คลิปแล้วปรากฏว่าข้อมูลมันเต็มนะข้อมูลเต็ม เราก็ใช้ตัวนี้ นะ บันทึกไว้ นะเซฟไว้เดี๋ยวมาดูว่าตรงนี้มันเก็บได้สองเทราไบต์จริงๆหรือเปล่านะครับผมจะมาเสียบกับสมาร์ทโฟนของผมแล้วก็ให้ท่านได้ดูนะครับเอาละเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมอันนี้คือ เจ้า แฟลชไดรฟ์ นี่แฟลชไดรฟ์สองเทราไบต์นะครับและอันนี้คืออะแดปเตอร์ นะครับแฟลชไดรฟ์มาเสียบเข้ากับ Type C ของ สมาร์ทโฟนนะครับผมเสียบเข้าแล้วนะครับเนี่ยเสียบเข้าแล้วอ่าเดี๋ยวดูสิเป็นไง สภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเล็กนิดเดียวนะครับพกพาไปไหนมาไหนได้หรือว่าจะใส่ซองไว้ก็ได้เนี่ยก็มีซองให้ นะใส่ซองให้ นะ เนี่ยใส่ซองเก็บไว้พกพาเอาละครับทีนี้ผมก็จะเอาสมาร์ทโฟนผมมานะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับตัวนี้มันเสียบไม่ได้เพราะว่าเคสมันกั้นอยู่นะผมก็เอาสมาร์ทโฟนตัวนี้แกะออกก่อน แกะออกนะครับ สมมุติว่าข้อมูลมันเต็มละนะข้อมูลสมาร์ทโฟนผมมันเยอะละนะครับเครื่องไม่ค่อยทำงานทีนี้ก็จะมีช่องเห็นไหม ช่อง นะ เสียบเข้าไป ปั๊บตอนนี้เสียบแล้วนะครับ ตอนนี้เสียบแล้ว นะครับเข้าไปในสมาร์ทโฟนแล้ว นะครับทีนี้ท่านก็ดูว่าเป็นไงนะผมก็เปิด นะเพิ่มที่จัดเก็บ ยู เอส บี แล้วนะครับโอเคนะเปิดไปดูอ่ะ แล้วก็เข้าไปดูซิอ่ะเปิดไปที่ไฟล์ของเราอ่ะไฟล์นี่ไฟล์ส่วนตัว เพราะฉะนั้นใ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 นนี้เราก็จะพบว่าพื้นที่จัดเก็บภายในของของสมาร์ทโฟนของผมเนี่ยมันจะเก็บได้แปด อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะครับอันนี้เก็บไว้แล้ว แปดสิบสองจุดสองสี่ กิก ก็จะเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะครับทีนี้ใน เอส ดี card มันเก็บได้ อ่า เอ่อร้อยสิบเก้านะร้อยสิบเก้านะตอนนี้เก็บไป สิบสี่จุดสี่กิก นะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเหลืออีกอีกพอสมควรนะครับทีนี้มาดูตัวนี้แหละครับนี่ที่ที่เสียบเข้าไปเนี่ยที่เก็บข้อมูล ยู เอส บี หนึ่ง เห็นไหมเนี่ยที่เก็บข้อมูลดู ยู เอส บี หนึ่ง อ่า ตรงนี้เป็น สองจุดสามแปด เมกะไบต์แล้วก็ตรงนี้ทับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เทราไบต์ก็หมายความว่า เจ้า เจ้าแฟลชไดรฟ์ตัวเนี้ยนะครับที่เขาบอกว่าสองเทราไบต์เนี่ย มีความใกล้เคียง ถามว่าทำไมมีความใกล้เคียงจะเห็นได้ว่า ตรงนี้เป็นสองเทราไบต์ นะแต่พอมาตรงนี้เป็น หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เทราไบต์ แต่มันเป็น ไฟล์ส่วนอื่นที่เกี่ยวกับ ยู เอส บี ตัวนี้เสีย สองจุดสามแปด เมกะไบต์ก็คือใกล้เคียงกับสองเทราไบต์แต่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เทราไบต์นี่ก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้เยอะแล้วนะครับอ้าวทีนี้ผมจะคลิกเข้าไปดูนะครับตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะยังไม่มีข้อมูลเห็นไหม ยังไม่มีข้อมูลผมก็เลยตั้งชื่อว่า คลิป YouTube ศูนย์รายการเนี่ยวันนี้แปดกุมภาพันธ์เวลา สิบหกจุดหนึ่งห้า นะครับสามารถตั้งชื่อได้คลิป YouTube เพราะฉะนั้นดูแล้วมันสามารถที่ เก็บข้อมูลได้นะครับ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง เทราไบต์นะครับเกือบ สองพัน ประมาณ สองพัน นะ สองพัน สองพัน กิกะไบต์นะครับโอเคแล้วนะเก็บข้อมูลนะครับก็ลอง ลองลองลองทำดูนะครับ เอ่อตอนนี้คลิปนี้ก็เอามาให้ท่านดูว่าสามารถที่เก็บข้อมูลได้ตัวนี้เห็นไหมเนี่ยพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับก็ผมก็จะเอามาเก็บก่อนเอา เอาเอาเอาในนี้มานะครับเอาสัก เอ่อเอาอะไรเดีย นะ เอ่อ birthday อ่า birthday เอาเอา picture อ่ายี่สิบสามธันวา Canon อี โอ เอส นะเอาข้อมูลสักหน่อยหนึ่งเอา เอ็ม พี สี่ สี่ร้อยสี่สิบเก้าเมกะไบต์อ่ะผมปุ๊บผมก็เขียนว่า นี่เห็นไหมเดี๋ยวผมก็จะจะย้ายนะผมก็กดตรงเนี้ย นะครับแล้วก็เขียนว่า ย้ายนะครับย้ายก็มานี่เลยนะครับมา มานี่ข้อมูล ยู เอส บี หนึ่งแล้วก็ เขียนว่าย้ายมาที่นี่นะครับย้ายมาที่นี่ปุ๊บนะเนี่ยข้อมูลมาแล้วแป๊บเดียวนี่เห็นไหมโหลดนะ ไม่นานนะครับสี่ร้อยกว่าเมกนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยสี่ร้อยกว่าเมก อ่าตอนนี้มาละเห็นไหมนี่เป็น เอ็ม พี สี่ ที่ย้ายมาจาก ย้ายมาจาก นี่ เอส ดี card ของเครื่องนะครับมาอยู่ในข้อมูล ยู เอส บี ก็คือตัวนี้ นี่เห็นไหมพอผมเปิดมันก็มาแล้วเนี่ยนะมันก็มีความไวในระดับหนึ่งเห็นไหมนี่คือคลิปที่ย้ายมา ใน ยู เอส บี นะครับแฟลชไดรฟ์เนี่ยเก็บข้อมูลก็ชัดเจนดีนะ นะครับอันนี้คือคือทำให้ท่านดูว่า นะวิธีการเก็บข้อมูลโดยไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับใช้แค่ สามร้อยกว่าบาท นะครับ ก็ท่านลองไปซื้อหาดูนะครับใน Lazada หรือว่าใน ในเว็บอะนะครับในเว็บนะครับก็จะมีของผมนี่ใช้ของนะครับ เอช พี นะครับ เอช พี ยู เอส บี สาม Flash Drive นะครับแล้วก็เอาอะแดปเตอร์ตัวนี้มาใส่นะครับทีนี้เวลาถอดทำไงก็กลับไป กลับไปตรงนี้แล้วก็ดึงดึงลงมาแล้วก็เขียนเขาเขาบอกว่าการตั้งค่าเพิ่มที่จัดเก็บ ยู เอส บี แล้วเราก็กดตรงนี้ชะ นี่ถอดเห็นไหมถอดเราก็ถอดถ้ากดว่าถอด อ่าถอดเนี่ยมันก็บอกว่าถอดไดรฟ์ ยู เอส บี ออกแล้วนะครับก็ไม่มีละ พอถอดถอดแล้วมีไหมลองไปดูที่มีไหมอ้าวมีไหม ไม่มีแล้วในนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมไม่เหลือแล้วนะครับถอดออกก็ดึงออกก็ก็ เวลาใช้แล้วก็ให้ถอด ตามขั้นตอนด้วยนะครับ นั่นแล้วผมก็ดึงออกได้นะครับอืมโอเคนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นการใช้ นะครับตัวสำรองข้อมูลของ มือถือโดยใช้แฟลชไดรฟ์นี่ ยู เอส บี สาม กับอะแดปเตอร์ที่เป็น Type C นะครับมาเสียบเข้าไว้นะถ้าเราไปไหนก็ใส่กระเป๋าไปได้นี่ใส่กระเป๋า แล้วก็คล้องไปในนะในในในกางเกงใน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 กุญเนี่ยช่องเก็บกุญแจได้นะของตัวนี้สบายเลยนะถูกด้วยนะใช้เงินเพียง สามร้อยกว่าบาทสามารถที่จะ สำรองไฟล์ได้ ถึง สองเทราไบต์นะครับก็ประมาณสอง สองพัน นะ สองพัน กิกะไบต์ได้นะครับก็ ลองไปทำดูนะครับ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าได้ประโยชน์สำหรับคนที่ชอบใช้ สมาร์ทโฟนถ่ายคลิปถ่ายภาพต่างๆนะครับก็ คิดว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับลองไปทำดูผมไปเจอแล้วเห็นว่าเออมันเป็นประโยชน์ดีนะครับก็เลยถ่ายทำมาให้ท่าน ได้ได้รับชมกันนะครับอย่าลืมนะครับชอบใจถูกใจ นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่ภาพมือมุมขวาด้านล่างของคลิปนะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปกันนานๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม ที่ได้ชมคลิปไปเมื่อกี้นี้นะครับ ก็เป็นวิธีการ ลงทุนน้อย นะครับ แต่สามารถเก็บข้อมูลได้เยอะ นะครับ เพียง สามร้อยกว่าบาท ก็สามารถเก็บข้อมูลจาก มือถือหรือสมาร์ทโฟนได้ถึง สองเทราไบต์นะครับ ถ้าคิดเป็นกิกะไบต์ก็ประมาณ สองพันสี่สิบแปด นะครับ สองพันสี่สิบแปด กิกะไบต์ นะครับ ก็ไม่เลวทีเดียวนะครับ ลองนำไปใช้ดูนะครับ สำหรับท่านที่ เคยทำมาแล้วก็ถือว่า ดูไว้ เพลินๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนบางท่านที่ ยังไม่เคยทำแล้วก็ ยังไม่ทราบวิธีการที่จะ เก็บข้อมูล ต่างๆนะครับ ก็ ลองทำทำดูนะครับ และนำไปใช้ นะครับ จะเป็นประโยชน์ในการเก็บข้อมูลของท่าน ได้มากทีเดียว นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ